สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูทีมาในรูปแบบของวิดีโอ เนาะเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เป็นของบทที่ 3 ใช่ไหมบทที่ 3 เรามีไวยากรณ์เรื่อง เจิน ใช่ไหม เจิน เจินที่แปลว่าจริงๆ ใช่ไหมครับ เจิน เจินตัวนี้เนาะ เจินบวกกับ adjective เนาะ adjective เราทวนกันก่อนว่า adjective มันมีคำว่าอะไรบ้าง ฮะ adjective มีคำว่าดีใช่ไหมดีที่แปล ดีภาษาจีนคำว่า好是吧还有吗还有吗
ป้าเราต้องได้สี่กล่องวะ
粉色是吧粉คือชมพูใช่ไหมชมพูคือ adjective ถูกปะ真好真大真粉是吧
เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันสั่งอะไรมาแล้ว
โอเค
ที่ออมซื้อมา
สำหรับ
มันสั่งอะไร
ใน บทนี้เนาะสำหรับในบทนี้นะครับ
ไม่สั่ง ยำเย็นเลยยำที
สำหรับในบทนี้บทที่ 4 มีชื่อบทว่า
เฮ้ยพี่จะไปนู่นแหละไปใช้คอมไม่ทัน
这个工作是他帮我介绍的。这个工作是他帮我介绍的。จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนไปเรามาดู
ไปดูเขา
warm up กันก่อน warm up นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับทำก่อนนะครับ เดี๋ยวในวันจันทร์หน้าเนาะที่อาจจะเปิดเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อน new words นะครับ生词有几个有多少呢有多少呢生词有多少有13个生词是吧有13个生词，请大家来看那个第一个生词。第一个生词就是什么？第一个生词是跟老师读生日，生日，快乐，快乐。第三个给，给。好，请大家来看那个生日，生日是 noun ใช่ไหมคำนามใช่ไหมครับคำนาม noun แปลว่า birthday นะครับ คือวันอะไรเอ่ย วันเกิดนะครับ你的生日是几月几号？你的生日是几月几号？วันเกิดของคุณคือวันอะไรเดือนอะไรใช่ไหมครับ是几月几号ยกตัวอย่างเช่น我的生日是10月15号我的生日是10月15号วันเกิดของฉันคือวันที่15เดือนตุลาคมอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอาเย่ขึ้นก่อนแล้วตามด้วยเข้าใช่ไหมครับ ต่อมา 第二快乐快乐เป็น adjective นะ快乐เป็น adjective 快乐คือ happy นะหรือสุขสันต์ก็ได้สุขสันต์ก็ได้ใช่ไหมครับอ่ะถ้าเอา1กับ2รวมกันเป็น生日快乐生日快乐อันนี้ก็จะกลายเป็นคำอวยพรแล้วใช่ไหมครับก็กลายเป็น Happy birthday เนาะก็คือสุขสันต์วันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิด ต่อมาคำที่3给给给เป็น preposition เนาะเป็น preposition แปลว่า for นะครับก็คือสำหรับ หรือให้ก็ได้อ่ะให้นะครับจะได้อีกความหมายหนึ่งนะครับโอเค一二三เรียบร้อยแล้วเนาะคำศัพท์ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งคำศัพท์คำแรก生日生日快乐快乐给给ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรูปประโยคกันนะครับรูปประโยคมีบทสนทนามีอยู่แค่4บทสนทนานะครับ4บทสนทนานะครับเดี๋ยวมาดูอันแรกกันก่อนA กับ B คุยกันใช่ไหมครับก็เรา试读生日快乐生日快乐这是送给你的这是送给你的 B 说什么 B 说是什么是一本书吗是什么是一本书吗啊，请大家来看那个生日快乐，我说了那个在生词是吧？生日快乐สุขสันต์วันเกิดหรือ Happy birthday ใช่ไหมครับ HBD 这是那个这是นี่什么นี่คือ
ส่งเลยเพราะว่าพี่คือเป็น
นี่คืออะไร送给你的นี่คือ送给你的送แปลว่าส่งใช่ไหมครับดังนั้นมันจะต้องมีสิ่งของถูกไหมมันจะต้องมีสิ่งของดังนั้น这是送给你的คือนี่คือสิ่งที่จะมอบให้คุณหรือสิ่งที่ส่งมาเพื่อสำหรับคุณใช่ไหมครับ给ในที่นี้เขาบอกว่าเป็น preposition คือสำหรับใช่ไหมครับอะไร สิ่งของอะไร แล้ว B ก็ถามว่า是什么是什么อะไรอ่ะ มันคืออะไร ใช่ไหมครับ什么แปลว่าอะไร是一本书吗请大家来看那个一一一คืออะไรลูก一คือหนึ่งหนึ่งเป็นจำนวนเป็นจำนวน本本คือเล่มเป็นลักษณะนามลักษณะนาม书เป็นคำนามดังนั้นจำนวนลักษณะนามและนามเนี่ยมันจะต้องเรียงกันตามนี้เนาะเราเรียกตรงนี้ว่า 数量เราเรียกตรงนี้ว่า数量นะครับ数量数量ก็คือจำนวนบวกลักษณะนามจำนวนและลักษณะนามเนี่ย数量ตรงนี้จะต้องวางอยู่ด้านหน้
ได้ก็ข้าวเราว่าฟ้า
าของคำนามเสมอนะครับอ่ะ是一本书吗是一本书吗คืออะไรคือหนังสือหนังสือกี่เล่มหนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหม A บอกว่าไง A บอกว่า A 说对这本书是我写的
โอ้ บางที เขาไม่ค่อยจะดูสอนสดนะนั่งดูดูจริง
这本书是我写的 B 说什么太谢谢你了太谢谢你了好对对是什么对对คือถูกต้องใช่แล้ว A บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ส่งมาแล้ว A บอก对ใช่这本书是我写的请大家来看是จุดจุดจุด的啊我说过了是จุดจุดจุด的是จุดจุด的คือสิ่งที่เรากำลังเน้นแล้วในระหว่างที่ระหว่างกลางระหว่างชื่อจุดจุดเนี่ยคือสิ่งที่เราทำไมลูกโฟกัสเราโฟกัสนะครับ这本书หนังสือเล่มนี้是我写的เราโฟกัสที่อะไรโฟกัสที่我写ฉันเขียนนะไม่ใช่ A ไม่ใช่ C เขียนนะไม่ใช่พ่อฉันเขียนนะไม่ใช่แม่ฉันเขียนนะคือฉันเขียนเองเนาะ是的แล้ว B บอก太谢谢你了谢谢ขอบคุณแล้วมีค่ายมาตรงนี้ค่ายเป็น adverb adverb วางอยู่ด้านหน้า adjective วางอยู่หน้า verb ตรงนี้谢谢แปลว่าขอบคุณใช่ไหมครับ adverb ท้ายตรงนี้เป็น adverb of frequency นะfrequency ไว้สำหรับอะไร ไว้สำหรับในการ บ่งบอกระดับ太谢谢你了ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับโอเค ขอบคุณจริงๆใน chapter นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะถ้าใครไม่ทันเราก็กลับนะครับก็กลับไปดูได้ เนาะโอเค ต่อไปมาดูใน chapter ที่2นะครับ chapter ที่2นะครับ chapter ที่2他在哪里他在家里是吧他在家里他在家里家คือบ้านใช่ไหม他在家里他在家里อยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูที่คำศัพท์กันก่อนนะครับ请大家来看那个生词第二部分的生词啊，第四他说什么？第四家啊，不是家，接接晚上晚上问问อ่ะ第四接接เป็น verb to receive แปลว่ารับใช่ไหมครับแปลว่ารับใช่ไหมเหมือนกับคำว่าส่งเลยเด็กๆเหมือนคำว่าส่งเลยส่งเนี่ย ส่งเป็น verb ใช่ไหมครับส่งเป็น verb แปลว่าส่งทีนี้ส่งอะไรได้ส่งสิ่งของได้ลูก ใช่ไหมครับส่งสิ่งของอันที่สองคืออะไรส่งคนได้ด้วยส่งคน我去机场送你我去机场送你ฉันไปอะไร机场机场ก็คือสนามบินส่งคุณ เหมือนกับเจียเจียแปลว่ารับรับก็รับสิ่งของได้ รับสิ่งของ我接你的钱ฉันรับเงินของคุณมา我接你的礼物ฉันรับของขวัญของคุณมา แล้วรับคนได้ด้วยรับคน 接一个人接电话ก็ได้ นะครับ รับโทรศัพท์รับคนได้เนาะ我去机场接你ฉันไปรับคุณที่สนามบินเนาะโอเคต่อไป晚上晚上เป็นคำนามเนาะเป็นคำนามแปลว่ากลางคืนนะครับกลางคืนตอนเย็นต่อไป问问เป็น verb แปลว่าถามนะครับ请问请问ถามหน่อยฉันขอถามหน่อย เนาะฉันขอถามหน่อย โอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ接跟老师读อ่านตามครูนะครับ接接晚上晚上问问โอเค เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะครับ
ที่ไอ
ต่อไปเป็นบทสนทนาของ chapter 2 นะครับ เป็นบทสนทนาของ chapter 2 chapter 2 บทสนทนามีเหมือนเดิม มีอยู่ 4 อัน 4 อัน 4 อันเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับมี 4 อันเหมือนเดิม เนาะทีนี้มาดู A กับ B คุยกัน A 说什么？ A 说早上有你一个电话，早上有你一个电话。 B 说什么？ B 说电话是谁打的？电话是谁打的？好，早上早上ตอนไหน早上ตอน morning ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมใช่ไหม早上คือ morning morning แปลว่าตอนเช้านั่นเอง morning แปลว่าตอนเช้านั่นเองนะครับ ต่อไป有你一个电话有你一个电话有你一个电话有คือใคร有คือมีใช่ไหมครับ有คือมี有你一个电话电话ตระกูลเตี้ยนมีอะไรบ้างตระกูลเตี้ยนมีอะไรบ้างมี电视ใช่ไหมครับมี电视电视มีอะไรอีก电脑好电脑还有什么电话电话电视คืออะไร电视คือทีวีนะครับ电脑คืออะไร电脑คือคอมพิวเตอร์ yeah ต่อไป电话电话คืออะไรครับ电话เห็นเด็กถืออยู่ไหมอันนี้คืออะไร อันนี้คือสากกระเบือหรือเปล่าไม่ใช่ คืออะไร กล่องดินสอหรือเปล่าไม่ใช่ เคยเห็นโทรศัพท์สมัยก่อนไหมที่มันจะอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆ อันนี้คือเตี้ยน话เตี้ยน话ก็คือ โทรศัพท์นั่นเองแต่เตี้ยน话เนี่ยเราจะใช้กับโทรศัพท์อะไรเอ่ยโทรศัพท์บ้านแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือเราใช้คำว่าอะไรโชอะไรลูก手什么手อะไร手机手机手机手แปลว่ามือจีแปลว่าเครื่อง เครื่องที่ใช้มือถือเนี่ยเราเรียกว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ตามทับศัพท์เลยมือถือ ใช่ไหมมือถือเครื่องที่เอามือถือนั่นเองนะครับโอเค有你一个电话มีโทรศัพท์มาหาคุณหนึ่งสายบีบอกว่า电话是谁打的ใครโทรศัพท์มาหาฉันล่ะเด็กๆเห็นชื่อจุดๆๆเตอะมะ หนูเห็นชื่อจุดเตอะไหมชื่อเตอะคืออะไรลูกเราโฟกัสใช่ไหมเรากำลังจะเน้นระหว่างกลาง谁打的谁แปลว่าอะไรครับ谁แปลว่าใคร ใครนะครับตามาจากตาเตี้ยนว่า 打电话ก็คือ โทรศัพท์นั่นเอง打电话ก็คือโทรศัพท์ นะครับ打电话คือโทรศัพท์ใครโทรศัพท์มาหาฉัน B บอก不知道A บอก不知道ฉันไม่รู้是儿子接的是儿子接的儿子คือใครครับ儿子คือลูกชาย ลูกชายเจียนี่ไงเจียแปลว่ารับ รับเจีย的是儿子接的ใครเป็นคนรับใครเป็นคนรับเอ่ยใครเป็นคนรับโทรศัพท์ลูกชายเห็นไหมเด็กชายคนนี้นะบีบอก好好 OK 晚上我问一下晚上我问一下儿子晚上我问一下儿子晚上ตอนเย็น我ฉัน问ถาม一下一下เดี๋ยวถามสักหน่อย儿子ก็คือลูกชายอ่ะประโยคนี้จะแปลว่าอะไร晚上我问一下儿子เดี๋ยวตอนเย็นฉันถามลูกชายสักหน่อยนะครับโอเค เรื่องนี้เด็กๆ谁打个电话谁打个电话ใครเป็นคนรับโทรศัพท์ใครเป็นคนรับโทรศัพท์ ข้อนี้ต้องตอบ儿子是儿子接的是儿子接的ใช่ไหมครับ ใครเป็นคนรับโทรศัพท์ลูกชายเป็นคนรับโทรศัพท์ นะครับ โอเคจบไปแล้วของ chapter 2ต่อไปนะครับเดี๋ยวครูขอคั่น ไวยากรณ์นะครับหรือส่วนที่เราควรที่จะ โฟกัส เนาะมันสำคัญนะครับตรงนี้คือคำว่าชื่อจุดๆเตะ ชื่อจุดๆเตะ เดี๋ยวเรามาดูเลยที่ครูทีบอกใน บทสนทนาเฮ้ยชื่อจุดๆเตะมันคืออะไรวะเฮ้ยยังไม่ค่อยเข้าใจเลยมันคือยังไง นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยเป็นchapter ของชื่อ的เลยนะครับชื่อจุด的เนี่ยเขาไว้ใช้สำหรับอะไร在已经知道事情发生的情况下ใช้สำหรับ เหตุการณ์ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันจะเกิดขึ้น นะครับ可以用是就是的强调动作发出者ใช้สำหรับเน้นนะครับเฉียงเตี้ยวแปลว่าเน้นเน้น动作คือเน้นการกระทำของ ผู้กระทำ ใช้สำหรับเน้นการกระทำของผู้กระทำเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับตัวอย่างประโยคเลย เนาะ ทีนี้ตัวอย่างประโยคก็คือ เขาจะเอา object เนี่ย มาไว้ด้านหน้าและตามด้วยชื่อ และตามด้วยใครทำอะไรและเตะ กรรม 是ใคร หรือ อะไร
ขอบคุณมาก
ตามด้วย verb และตามด้วย的นะครับตัวอย่างประโยคแรกมาดูกันเลยนะครับประโยคแรก这本书这本书是我买的爷爷这本书是我买的这本书是我买的
วัตถุดิบใช้แค่
这本书หนังสืออะไรลูกหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้พร้อมเน้นแล้วนะพร้อมเน้นแล้วนะเน้นว่าเน้นการกระทำของผู้กระทำเน้นการกระทำของผู้กระทำระหว่างกลางเราโฟกัสใช่ไหมโฟกัสว่าการกระทำของผู้กระทำคือยังไง我买的เราเน้นเลยว่าฉันนะเป็นคนซื้อหนังสือเล่มนี้มา ไม่ใช่พ่อซื้อไม่ใช่แม่ซื้อ ฉันเนี่ยซื้อเอง นะครับอ่ะอันที่สองในประโยค บทสนทนาเลย电话电话是谁打的电话是谁打的โทรศัพท์เนี่ยใครยังไงใครอะไรเน้นอะไรใครเป็นคนโทรมา ถามเลยเนี่ยใครเป็นคนโทรมา โทรศัพท์เนี่ยใครเป็นคนโทรมานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้เป็น否定形式在是的前边加不ถ้าจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ บอกเลยว่าไม่ใช่ฉันไม่ใช่เขาไม่ใช่ใคร เน้นว่าไม่ใช่เราเอาปูเนี่ยนะครับคำที่บ่งบอกว่าเป็น ประโยคปฏิเสธ เนาะเป็นคำปฏิเสธไปวางไว้ด้านหน้าของคำว่า是เนาะตัวอย่างประโยคเช่น苹果不หรือ不是王芳买的苹果不是王芳买的 แอปเปิลเนี่ย ไม่ใช่หวังฟางซื้อมานะ但是苹果是我买的 แอปเปิลเนี่ยเป็นของฉันซื้อมาเอง不是หวังฟาง买的ไม่ใช่ของหวังฟางมาไม่ใช่หวังฟางซื้อมานะครับถ้าจะเป็นประโยคปฏิเสธเราเอาปู้เนี่ยไปวางไว้หน้า是มันก็จะกลายเป็นประโยคปฏิเสธทันทีนะครับ